ผู้เสียหายในความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์นอกจากเจ้าของทรัพย์แล้วยังรวมถึงบุคคลที่ได้รับมอบหมายโดยตรงจากเจ้าของทรัพย์ให้เป็นผู้ครอบครองดูแลทรัพย์ด้วยคำพิพากษาฎีกาที่ สามห้าเจ็ดแปด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ องค์ประกอบความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์นั้นต้องกระทำต่อทรัพย์ของผู้อื่นหรือผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยซึ่งคำว่าทรัพย์ของผู้อื่นนั้นย่อมหมายความรวมถึงบุคคลที่ได้รับมอบหมายโดยตรงจากเจ้าของทรัพย์ให้เป็นผู้ครอบครองดูแลรักษาทรัพย์นั้นเมื่อรถจักรยานยนต์คันเกิดเหตุเป็นของลอและผู้เสียหายยืมจากเพื่อนรุ่นน้องมาใช้โดยไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่าลอซึ่งเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์คันเกิดเหตุได้มอบหมายโดยตรงให้ผู้เสียหายเป็นผู้ครอบครองดูแลรักษารถจักรยานยนต์คันดังกล่าวโดยอาศัยสิทธิของเจ้าของทรัพย์ได้ผู้เสียหายจึงไม่ใช่ผู้เสียหายในความผิดฐานร่วมกันทำให้เสียทรัพย์เมื่อลอซึ่งเป็นผู้เสียหายที่แท้จริงไม่ได้แจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีแก่จำเลยที่หนึ่งพนักงานสอบสวนย่อมไม่มีอำนาจสอบสวนจำเลยที่หนึ่งในความผิดฐานร่วมกันทำให้เสียทรัพย์การที่พนักงานสอบสวนสอบสวนจำเลยที่หนึ่งในความผิดฐานดังกล่าวจึงเป็นการไม่ชอบด้วยปวีอามาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดวรรคสองโจทก์จึงไม่มีอำนาจฟ้องจำเลยที่หนึ่งในความผิดฐานนี้และผู้เสียหายไม่มีอำนาจยื่นคำร้องขอให้บังคับจำเลยที่หนึ่งรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในการซ่อมรถจักรยานยนต์คันเกิดเหตุแก่ผู้เสียหายได้ยินยอมให้ผู้อื่นปลอมลายมือชื่อไม่อยู่ในฐานะผู้เสียหายคำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำเลยที่หนึ่งลงลายมือชื่อโจทก์ร่วมที่สองและประทับตราสำคัญของโจทก์ร่วมที่หนึ่งในช่องผู้มอบฉันทะผู้ขอคืนในหนังสือแจ้งคืนภาษีมูลค่าเพิ่มพพเจ็ดสิบสองและลงลายมือชื่อโจทก์ร่วมที่สองในเอกสารประกอบเพื่อขอรับคืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่มอันได้แก่หนังสือมอบอำนาจสำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคลของโจทก์ร่วมที่หนึ่งสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของโจทก์ร่วมที่สองรวมแปดชุดซึ่งในกรณีเกี่ยวกับลายมือชื่อนั้นไม่มีกฎหมายให้อำนาจลงลายมือชื่อแทนกันได้แม้เจ้าของลายมือชื่ออนุญาตหรือให้ความยินยอมก็ลงลายมือชื่อแทนไม่ได้ดังนั้นที่จำเลยที่หนึ่งลงลายมือชื่อโจทก์ร่วมที่สองในเอกสารจึงเป็นการลงลายมือชื่อปลอมในเอกสารดังที่บัญญัติไว้ในปอมาตราสองร้อยหกสิบสี่จำเลยที่หนึ่งปลอมเอกสารโดยความยินยอมของโจทก์ร่วมทั้งสองโจทก์ร่วมทั้งสองจึงไม่อยู่ในฐานะที่จะได้รับความเสียหายจากการกระทำของจำเลยที่หนึ่งโจทก์ร่วมทั้งสองมิใช่ผู้เสียหายตามปวีอามาตราสอง สี่อันจะมีอำนาจยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ตามปวีอามาตราสามสิบได้จำเลยที่หนึ่งปลอมเอกสารและนำเอกสารปลอมดังกล่าวไปใช้แสดงต่อเจ้าหน้าที่สรรพากรผู้มีอำนาจหน้าที่ดำเนินการในส่วนการคืนภาษีมูลค่าเพิ่มจนกระทั่งได้รับคืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่มไปแล้วเช่นนี้ย่อมก่อให้เกิดความเสียหายแก่เจ้าหน้าที่สรรพากรผู้ดำเนินการดังกล่าวและกรมสรรพากรจำเลยที่หนึ่งจะมีความผิดฐานปลอมเอกสารและใช้เอกสารปลอมความผิดฐานปลอมเอกสารและใช้เอกสารปลอมตามพมาตรา สอง ร้อยหกสิบสี่ และ สองร้อยหกสิบแปด เป็นความผิดอาญาแผ่นดินไม่ใช่ความผิดต่อส่วนตัวแม้โจทก์ร่วมทั้งสองไม่ใช่ผู้เสียหายตามกฎหมายพนักงานสอบสวนก็มีอำนาจสอบสวนได้โดยไม่ต้องมีคำร้องทุกข์และพนักงานอัยการโจทก์มีอำนาจฟ้องศาลวินิจฉัยว่าการกระทำของจำเลยไม่เป็นความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนไม่มีผลทำให้สิทธินำคดีอาญาสำหรับความผิดฐานกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนต้องระงับไปคำพิพากษาฎีกาที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความผิดฐานกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนตามพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนกับความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนตามพอมาตรา สามร้อยสี่สิบสาม โจทก์ฟ้องเข้ามาในคดีนี้ด้วยกันและในข้อเดียวกันโดยที่ความผิดทั้งสองฐานมีหลักการและเหตุผลต่างกันและองค์ประกอบแห่งความผิดก็ต่างกันเมื่อศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องในความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนก็มีผลเป็นการยกฟ้องไปแต่เฉพาะความผิดฐานนี้ไม่มีผลกระทบให้ต้องไปยกฟ้องในความผิดฐานอื่นด้วยกรณีไม่ใช่เรื่องการพิจารณาเพื่อลงโทษจำเลยถึงสองครั้งในความผิดครั้งเดียวดังนี้เมื่อความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนคู่ความไม่อุทธรณ์คดีก็ถึงที่สุดไม่มีผลให้สิทธินำคดีอาญาฟ้องสำหรับความผิดฐานกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนต้องระงับไปตามในแห่งปวีอามาตรา สามสิบเก้า สี่ แต่อย่างใดและกรณีดังกล่าวยังถือไม่ได้ว่าศาลได้วินิจฉัยชี้ขาดโดยพิพากษายกฟ้องในประเด็นเรื่องการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนไปแล้วด้วยการพิจารณาพิพากษาความผิดฐานนี้ต่อไปจึงไม่ถือเป็นการดำเนินกระบวนพิจารณาในศาลนั้นอันเกี่ยวกับคดีหรือประเด็นที่ได้วินิจฉัยชี้ขาดแล้วนั้นอันจะเป็นการดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำที่ต้องห้ามตามในแห่งปวีพมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ประกอบปวีอามาตรา สิบห้า ถอนคำร้องทุกข์ภายหลังศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วไม่มีผลทางกฎหมายคำพิพากษาฎีกาที่ สี่ศูนย์สาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลชั้นต้นอ่านคำพิพากษาลับหลังจำเลยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จำเลยมีสิทธิอุทธรณ์ภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่จำเลยไม่ได้ยื่นอุทธรณ์ภายในกำหนดย่อมถือว่าคดีถึงที่สุดแล้วตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด วรรคสองประกอบประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สิบห้า การที่ศาลชั้นต้นยังไม่ได้ออกหมายจำคุกจำเลยตามคำพิพากษาเพราะจำเลยหลบหนีศาลชั้นต้นออกหมายจับจำเลยเพื่อติดตามจับกุมตัวจำเลยมารับโทษตามคำพิพากษาเป็นขั้นตอนในการบังคับคดีตามคำพิพากษาหาทำให้คดียังไม่ถึงที่สุดไม่แม้ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาไม่มีบทบัญญัติมาตราใดที่บัญญัติระยะเวลายื่นคำร้องขอถอนคำร้องทุกข์ของผู้เสียหายก็ตามแต่มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบหก วรรคหนึ่งบัญญัติให้ผู้ร้องทุกข์จะถอนคำร้องทุกข์เสียเมื่อใดก็ได้ซึ่งผลของการถอนคำร้องทุกข์ในคดีความผิดต่อส่วนตัวย่อมทำให้สิทธินำคดีอาญามาฟ้องย่อมระงับไปตามมาตรา สามสิบเก้า สอง ศาลต้องจำหน่ายคดีออกจากสารระบบความอันมีผลทำให้ไม่มีคดีค้างพิจารณาอยู่ในศาลเมื่อคดีนี้ถึงที่สุดแล้วย่อมไม่มีคดีที่ค้างพิจารณาอยู่ในศาลการขอถอนคำร้องทุกข์ของผู้เสียหายภายหลังเมื่อคดีถึงที่สุดแล้วจึงไม่มีผลตามกฎหมายขอกดไลค์แชร์กดติดตามและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานจัดทำคลิปแบบนี้ต่อไปมีแนวข้อสอบตัวอย่างคำพิพากษาให้ทุกสัปดาห์เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ